สพชคันที่4มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คพอด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไงอะ
นี่น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
CPR ต่อเลยค่ะ ไม่มีสัญญาณชีพแล้วเช็คชีพจรอีกทีค่ะ
ส้ม
คิดเสมอว่าอาจเป็นญาติของคุณอยู่บนรถกู้ชีพที่คุณไม่หลีกทางให้ บาดเจ็บป่วยฉุกเฉินโทร 1669 ฟรีทั่วประเทศ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามความน่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกับผมพีรพจน์ยอดยิ่งในรายการ RMU Channel ประจำวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2557 เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ผู้มีพระคุณในการอบรมสั่งสอนและประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ครับ ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2557 เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อครู อาจารย์ ผู้มีพระคุณในการอบรมสั่งสอน และประสิทธิ์ประสาทวิทยาการความรู้แก่ศิษย์ ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเปิดภาคการศึกษาใหม่ โดยมีดร.วิทยาเจริญสิริ คณบดีคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และกล่าวให้โอวาท พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัย ผู้พิพากษา หัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคาม อัยการจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ และมีนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 เข้าร่วมพิธีดังกล่าวเป็นจำนวนมากครับ ดร.วิทยาเจริญสิริได้กล่าวว่า พิธีไหว้ครูเป็นพิธีสำคัญตามประเพณีของไทยเรามานาน จัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีพระคุณ อบรมสั่งสอนให้เป็นคนเก่งและคนดี พิธีไหว้ครูจึงเปรียบเสมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ที่จะคงมั่นในสังคมไทยเรา มีการกล่าวไว้ว่า ครูมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนวิชา ความรู้ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่ศิษย์ให้มีความมุ่งมั่น และมีความปรารถนาดีต่อศิษย์ให้มีความสมบูรณ์พร้อม มีความเจริญทั้งสติปัญญา ร่างกายและจิตใจ สามารถประกอบกิจได้ ส่วนศิษย์นั้นมีหน้าที่ต้องประพฤติตนให้เป็นคนดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ทั้งนี้ภายในพิธีประกอบด้วยพิธีอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์หรือพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์พร้อมกับตราชู ซึ่งเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมไปประทับบนแท่น และประธานในพิธีได้เจิมหนังสือเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังได้มีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี กิจกรรมดี จากนั้นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ร่วมกันกล่าวคำสรรเสริญบูชาพระคุณครู การร้องเพลงประสานเสียง โดยขับร้องเพลงพระคุณที่ 3 และนักศึกษาได้ร่วมกันไหว้ครู โดยนักศึกษาตัวแทนห้อง พร้อมกับรับมอบเครื่องหมายประดับเน็คไทและเครื่องหมายตราชูครับ
วันนี้เรา มีท่านเจ้าวาดจากวัดทุ่งนาเราได้ รับกิจนิมนต์มาเจริญพุทธมนต์พรมน้ำมนต์สายเรื่องนิติศาสตร์อย่างเต็มตัวนะครับ
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เช่นกันนะครับ แขวงการทางจังหวัดมหาสารคามได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดโครงการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในกิจกรรมปรับปรุงจุดเสี่ยง และบริเวณอันตรายบนทางหลวง บริเวณปั๊มปตท.หน้าป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
รถไม่ได้มาตรฐาน
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ห้องประชุม Conference Room 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ
แล้วก็มีปริมาณ จราจรเข้าออกสูงมาก จึงเห็นควรจะต้องดูนะครับ
60 ปี
ทางแผนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะหลังจากที่ได้รับการร้องขอผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย
นายพิทยาพัสดุรีนนท์ ผู้อำนวยการแขวงการทางมหาสารคาม เปิดโครงการ
ร่วมแสดงความคิดเห็น
การมีส่วนร่วมของประชาชน
กับรูปแบบ
ในกิจกรรมปรับปรุงจุดเสี่ยง
เราก็จะฟังความคิดเห็น
และบริเวณอันตรายบนทางหลวง
ท่านนะครับเพื่อนำไป
ทางหลวงหมายเลข 208 ตอนหนองสะพังมหาสารคาม
วิเคราะห์และปรับปรุง ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่ง
ระหว่างกิโลเมตรที่ 55+817 ถึงกิโลเมตรที่ 56+182 โดยมีรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม
รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะฮะก็คือของผู้มีส่วนได้เสียในการก่อสร้างจุดเสี่ยงนี้นะครับก็ออกแบบเพื่อให้เกิดความ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เหมาะสมและก็คุ้มค่ากับงบประมาณที่ลงทุนไป
รองอธิการบดี ผู้ช่วยอธิการบดี
จุดเสี่ยงจุดนี้จะมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าขณะนี้
ตัวแทนจากภาคประชาชน ภาคธุรกิจ เอกชนหัวหน้าส่วนราชการ
เส้นทาง 208 ที่เข้าไปจังหวัดมหาสารคาม
รัฐวิสาหกิจ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
จะมาระดม
สืบเนื่องจากจุดเสี่ยงบริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 208 มหาสารคามโกสุมพิสัย ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นเขตที่มีการจราจรหนาแน่น มีนักศึกษาและประชาชนใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาจำนวนมาก และมีสถาบันการศึกษาบริเวณดังกล่าวหลายแห่ง และอยู่ใกล้สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่
ทางตอนมสนะก็
นอกจากนี้ ยังมีจุดกลับรถ
มีการประชุมเรื่องนี้จะแก้กันอยู่
อยู่ติดกันถึง 2 จุด
ส่วนน้องแขวงคงเป็นที่เดียวก็ได้ผมเข้าไปดำเนินการไม่ได้เพราะเรามอบให้เขาไปแล้วนะ
ทำให้การจราจรคับคั่งในช่วงเวลาเร่งด่วน และไม่ปลอดภัยต่อการสัญจรไปมาครับ
ขอบคุณคิดว่าปัญหาจราจรบริเวณนี้กับอุบัติเหตุน่าจะลดลงไปมาก
ด้วยเหตุนี้ ทางแขวงการทางมหาสารคาม จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
นะครับตอนนี้ที่เราแก้ชั่วคราวโดยการเริ่มระวังนะ
และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่ประชาชน
นั้นผมแก้เองนะใช้เงินประมาณ 300,000แต่ช่วยชีวิตคนได้เยอะมากไม่
ผู้ใช้รถใช้ถนน จึงได้จัดโครงการนี้เพื่อสำรวจความคิดเห็นในการปรับปรุงประสิทธิภาพการคมนาคม
เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะทาง เรื่องความสะดวกต่อไป
ในบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
กฎหมายที่ผมคิดว่าเมื่อแล้วเสร็จ เพราะว่า
ให้เกิดประสิทธิภาพและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ทาง ราชภัฏกับทาง
และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม
แพงเองบอกว่า เรื่อง รถ
โดยจะได้ติดตั้งสัญญาณไฟจราจร
เรื่องล้อลงล้อเลี้ยวอะไรนะครับเพราะว่าทางเรานะครับ
ระบบแสงสว่าง ป้ายสัญลักษณ์ เครื่องหมายจราจร
เป็นทางสี่ช่องจราจรนะครับ
จัดทำระบบระบายน้ำ ปรับปรุงจุดให้บริการรอรถโดยสารให้สะดวกยิ่งขึ้น
เป็นทางระยะ เนื่องจากว่า
ที่สำคัญ
โครงการนี้ต่อจากเขตเทศบาลมาเนี่ยที่เทศบาลบางทอง
คือเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ ซึ่งในวันนี้ได้รับทราบความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมโครงการทุกภาคส่วน
ที่ราชภัฏก็ประมาณสูงนะครับทั้งเรื่องของนักศึกษาแล้วก็เรื่องของ
ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้น
ผู้ที่อยู่ก็คือมารถที่มาเนี่ยถ้าเกิด
เพื่อรับฟังเรื่องราวและปัญหา
ส่วนที่ติดไฟสัญญาณตรงนี้เนี่ยก็ข้ามมาได้พอถึงตรงบริเวณนี้ห้ามจอดเพื่อที่จะให้รถออกจากทางคอนกรีต
และสรุปรูปแบบการดำเนินงาน รูปแบบการก่อสร้างและปรับปรุง โดยกรมทางหลวงได้รับทราบแบบแผนผังและแนวทางการดำเนินงาน
นะถนน11 เนี่ยสามารถ
เพื่ออนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างต่อไป
เลี้ยวขวาได้เลย เพราะว่าที่เราคุยกันบอกว่า
คาดว่าจะสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้
เรา
ภายในต้นปีพุทธศักราช
ไม่ควรจะให้รถบรรทุกหนักก็คือรถของ
2558 นี้ครับ
โรงงานเนี่ยนะฮะซึ่งมี
ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ โดยข่าวในวันนี้เป็นเรื่องของการเฝ้าระวังโรคตาแดงนั่นเองครับ ฝากประชาสัมพันธ์มาจากกรมควบคุมโรคสคร6จังหวัดขอนแก่นนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะฮะโรคตาแดงกำลังระบาดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง ก็ย้ำประชาชนที่ลงไปเล่นน้ำนะครับ หรือว่าหาปลาอาจจะติดเชื้อไวรัสซึ่งเป็นสาเหตุของโรคตาแดงได้ครับโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 6 ขอนแก่นครับได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วม ซึ่งเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำและก็เป็นผลกระทบนะครับมาจากการที่มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในช่วงของภาคเหนือของประเทศไทย มีน้ำจำนวนมากและในขณะนี้ก็มีน้ำหนุนเข้ามาที่ภาคอีสานของเรานะครับส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มครับประสบกับปัญหาน้ำท่วม แล้วก็มีการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่มากับน้ำก็เตือนด้วยนะครับในเรื่องของน้ำที่ไม่สะอาด หากเกิดเข้าตานั้นก็อาจจะทำให้เกิดโรคตาแดงได้ ในการนี้ครับนายแพทย์ณรงค์วงศ์บาผู้อำนวยการสคร6จังหวัดขอนแก่น จึงขอฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนะครับงดลงเล่นน้ำหรือมีกิจกรรมทางน้ำครับเพราะว่าเกรงว่าเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคตาแดงนั้น จะทำให้เกิดโรคตาแดงได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับในการป้องกันโรคตาแดงนั้น พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับก็ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของการล้างมือให้สะอาดด้วย ซึ่งวิธีการล้างมือนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะฮะแต่อาจจะยังล้างไม่ถูกวิธีทำให้มือไม่สะอาดเท่าที่ควร และเมื่อมือนั้นสัมผัสกับดวงตาของเรา ก็อาจจะทำให้เกิดโรคตาแดงได้ครับ ขั้นตอนในการล้างมือที่ถูกต้องนะครับก็จะต้องล้างน้ำแล้วก็สบู่ 7 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งทุกขั้นตอนนั้นจะต้องทำซ้ำกัน 5 ครั้ง สลับกันทั้ง 2 ข้างนะครับนั่นก็คือข้างซ้ายและข้างขวา โดยขั้นแรกนะครับก็เอาฝ่ามือถูกันนะครับกับน้ำแล้วก็ใช้สบู่ให้เกิดฟองครับ หลังจากนั้นก็ใช้ฝ่ามือถูหลังมือ แล้วก็ถูนิ้วซอกนิ้วมือด้วยนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่3นะครับก็ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ แล้วก็นิ้วถูซอกนิ้วด้วย ส่วนขั้นตอนที่4ครับก็เป็นการหลังนิ้วมือนะครับถูฝ่ามือนะฮะจากนั้นก็ไปที่วิธีการในการถูหัวแม่มือนะครับโดยรอบฝ่ามือเหมือนภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับปลายนิ้วก็ถูขวางฝ่ามือด้วย และอันที่7นะครับขั้นตอนที่ 7 ก็คือถูรอบมือนะครับซึ่งวิธีการล้างมือนะครับเราก็จะเห็นว่าปกติเราจะล้างแล้วก็ล้างสบู่แล้วก็ล้างน้ำออก แต่วิธีการถูตามซอกนี้ก็จะทำให้ เชื้อโรคนะครับหมดไปด้วยนะครับยังไงก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกๆคนครับให้รักษาความสะอาดของมือและที่สำคัญครับอย่าลงเล่นน้ำนะครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะทำให้เกิดโรคตาแดงได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก RMU Channel นะครับแล้วก็กรมควบคุมโรคสคร6ขอนแก่นด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดศาสนาองค์มหาราชันราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
ความม่วนกำลังสิมาเด้อ
การประกวดศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานลีโอโปงลางลำซิ่ง ชิงแชมป์ประเทศไทย 2557 ซึ่งการประกวดในครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้คณะวงดนตรีโปงลางลำซิ่งทั่วภาคอีสาน ร่วมประชันความสามารถเพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจากเวทีคัดเลือก 4 จังหวัด
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน
จังหวัดอุบลราชธานี เมืองแห่งดอกบัวงาม
หนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น เมืองแห่งเสียงแคนดอกคูณ จังหวัดอุดรธานี ดินแดนแห่งมรดกโลก
ละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าพองพัน
จังหวัดร้อยเอ็ด มนต์เสน่ห์แห่งอารยธรรมโบราณ
งามดอกดำหน้าแล
ที่จะมาประชันทุกท่วงท่าและลีลา ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1,800,000 บาท
บาท1,800,000 บาท
ร่วมค้นหาสุดยอดตัวแทนศิลปะพื้นบ้านอีสานยุคใหม่ กับศิลปินแห่งชาติ บานเย็นรากแก่น และสาวลำซิ่ง แคนดี้รากแก่น สมัครกันได้แล้วที่ 02 242 4499 หรือ www.iloveleo.net ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2557
มาม่วนมาแซบมาเชียร์นำกันเด้อ
สืบสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานโดย ลีโอ น้ำดื่มตราสิงห์ซันโว บีอิง ข้าวพันธุ์ดี มาชิตะ เซ็นทรัลพลาซ่าครับ